คำเตือนคลิปนี้ถ้าหากพูดติดติดขัดขัดใดๆ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ เชิญรับชมได้ครับ แล้ววันนี้เราจะมาลงเนื้อหา ห้า อันดับกับการโฆษณาและเกมจริงๆ มันจะเป็นยังไง หากคุณเจอเกมในโฆษณาแล้วคุณโหลดมาเล่น แต่มันไม่เหมือนกัน มันจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลย อันดับที่ห้านี่คือเกมผ่านด่านไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แบบง่ายๆชิวๆ โดยที่คุณนั้นห้ามตกน้ำ ส่วนนี่คือความเป็นจริง โอ้โห ความเป็นจริงนี่คือมันไม่มีน้ำเลยนะ มันให้เราโหนอย่างเดียวอะแล้วคือดูดิ ทุกคนดูดิ มีเลเซอร์ด้วย ทำไมในโฆษณาไม่เห็นมีเลเซอร์ แล้วทำไมในความจริงไม่เห็นมีน้ำ อะไรกันเนี่ย อันดับที่สี่นี่คือเกมที่ฟาร์มเลเวลไปเรื่อยๆ เริ่มจากเลเวลหนึ่งเอ้ยหนู นี่ข้าน่ะเลเวลสิบนะ อย่ามาห้าวกับพี่ดิหนูเลเวลหนึ่งอยู่เลยเหรอ โอ้ย นี่เจ้าเหรอเลเวลเท่าไหร่ เออ เลเวลสิบแล้วทำไมอ่ะ ฉันเก่งกว่าแก เออ ฉันเลเวลสามสิบโอเค เราไปดูเกมจริง ๆ กันเลยดีกว่า ส่วนนี่คือเกมจริง ๆ โอ้โห ทำไมตอนแรกมันเหมือนเป็นเกมฟาร์มเลเวล แล้วตอนนี้เป็นเกมสร้างบ้านอะไรครับเนี่ย อันดับที่สามนี่คือเกมที่คุณนั้นจะต้องติดคุก อันนี้คือในโฆษณา เฮ้ย ฉันมีกุญแจ เฮ้ย ดีนะ ฉันเอาแอบจากกุญแจผู้คุมมา เฮ้ย นี่ แกเอากุญแจที่แกขโมยฉันมา ฉันรู้นะอ้าเอามาไม่ได้หรอก <laughs> ฮ่าเพราะแกล็อกห้องฉัน ไม่ ฉันสามารถยื่นมือไปได้ และฉันสามารถทะลุกำแพงได้ ฮ่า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 ไปดูเกมจริง ๆ กันเลยดีกว่า เอิมมันก็คล้ายๆอยู่นะ คือติดคุกเนี่ยแหละ แต่คือประเด็นคือมุมมอง ทำไมมุมมองมันไม่เห็นเป็นตัวขี้ก้างทำไมในโฆษณาเป็นขี้ก้างและทำไมเกมจริง ๆ มันเป็นแบบนี้เนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย แถมตรงซ้ายล่างก็ยังมีหลอดหิวและหลอดการวิ่ง stamina โอ้ อะไรกันเนี่ย อันดับที่สองนี่คือเกมที่คุณนั้นจะต้องเป็นซูเปอร์ฮีโร่ คุณนั้นจะต้องจำเป็นในตัวซูเปอร์ฮีโร่ นี่คือในโฆษณา โอ้โอ้ย มีคนอยู่ ซึ่งเราจะต้องเอิม อันนี้นะ เอากำแพงออก แล้วเรา แล้วมันก็จะตกลงมา ซึ่งข้างล่างนั้นเป็นโจร โอเค ไปดูในเกมจริง ๆ กันเลยดีกว่า และนี่คือเกมจริง ๆ อะไรเนี่ย จากเกมสร้างบ้านกลายมาเป็นเกม ซซื้อรถแล้วก็กลายมาเป็นเกมซ่อมรถอะไรครับเนี่ย ต่อ และอันดับสุดท้ายพีคมากๆ อันดับที่หนึ่งนี่คือในโฆษณา อืม มันก็เป็นแค่เกมอาหารธรรมดาธรรมดานี่ก็ไม่แปลกอะไร ไปดูไปโหลดมาเล่นดีกว่า ส่วนนี่คือความเป็นจริง โอ้โห อะไรเนี่ยทำไมมันกลายเป็นเกม เกมอะไรเนี่ย มันกลายเป็นเกมดูแลประเทศ ประเทศไทยอะไรก็เนี่ย โอเค เออโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคลิปนี้ขอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คนดูและทำให้ช่องนี้นะครับ เป็นช่องที่ยิ่งใหญ่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ